สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ยายหนิงอยู่กทม อยู่แฟลตตำรวจ วังทองหลาง มาหาลูกชายพี่น้องค่ะ คิดฮอดก็มาหาแล้วก็มาส่งน้องเขยขึ้นเครื่องนะคะ จะกลับไปที่ประเทศเกาหลี ส่วนน้องสาว ส่งน้องเขยกลับแล้วก็อีกมื้อสองมื้อก็สิพากันกลับที่หนองบัวลำภู มื้อนี้ประมาณเกือบสี่โมงช่วงนี้ สิพากันไปกินบุฟเฟ่ต์พี่น้องค่ะ ไปย่างเนยอยู่แถวแถวราม <laughs> บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า มีเวลานะคะ ก็ลงคลิปก็ส่วนมากก็มีตลอดละพี่น้องค่ะ แต่ว่าสิเป็นแหนมสบู่ครีมนะคะ ยายหนิงพาชิมเบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้อง อยากได้อยากสั่งนะคะสำหรับสบู่ส้มจิ๋วกายา แล้วก็สิเป็นครีม หน้าใสหน้าขาว สั่งได้พี่น้องคะเววิกา แหนม แหนมสดๆ <laughs> เฮ็ดใหม่ๆ ส่งตรงนะคะ พี่น้องท่านใดอยากสั่งอยากได้ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ พี่น้อง เย็นดีดีพี่น้องอยู่ใต้ตึกกำลังสิพากันออกไปนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมาน ใครโชคดีก็ดีใจด้วยสำหรับพี่น้องท่านใด ยังบ่ทันได้โดน งวดต่อไปเอาใหม่ สู้ๆกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เอาพอประมาณ อย่าซื้อหลาย เก็บตังไว้ดีกว่า ช่วงนี้ก็อิหยังก็เริ่มสิดีขึ้นพี่น้อง โควิดโคโรนา <laughs> สู้กันต่อไป ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ขอบคุณทุกพื้นที่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องค่ะ เปิดแมสกัน คิดฮอด พี่น้องคิดฮอด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ